สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรุ้งก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวนะคะ ที่รุ้งทดลองใช้มากับตัวเองแล้วและคิดว่าดีจริงๆนะคะสำหรับตัวนี้นะก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆนะคะ คนที่มี อาการที่เหมือนรุ้งนะคะ ทุกคนเคยเป็นไหม โรคที่เรียกว่ากรดไหลย้อนนะคะ รุ้งรู้สึกว่าโรคนี้มันทรมานมาก แล้วรุ้งได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ เขาชื่อว่า Serenity นะคะ ในส่วนประกอบหลักๆนะคะของ Serenity ตัวนี้นะคะ ก็จะมีน้ำพลูคาว น้ำบลูเบอร์รี่ สารสกัดจากถั่งเช่านะคะ กระชายดำ น้ำเถาวัลย์ แล้วก็มีโกจิเบอร์รี่ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือเห็ดหลินจือของเรานั่นเองนะคะ มีชะเอมเทศโสมและน้ำผึ้งนะคะ รสชาติของSerenity ตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่าดื่มง่ายมากนะคะ แล้วก็สำหรับรุ้งนะรุ้ง จะนำตัว Serenity ตัวนี้นะมาผสมกับเขาเรียกว่าเห็ดตัวเห็ดหลินจือนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวดอกเนาะแล้วก็ผสมกับตัว Serenity นะคะ เพราะว่ารุ้งเป็นคนกินยาเม็ดที่ยากมาก ก็เลยแกะเอาแค่ผงนะคะของเห็ดหลินจือมาผสมกับตัว Serenity แล้วก็ดื่มเลยเนาะ รสชาตินะคะของ Serenity ตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่าดื่มง่ายมากนะคะ เขาจะมีรสชาติคล้ายๆกับ เราเหมือนเราทานไวน์ประมาณนั้นเลยนะคะ มีออกรสชาติแบบเปรี้ยวๆนิดๆนะคะ ไม่มีรสชาติขมหรือขวาดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตัวนี้ดื่มง่ายเหมือนเราดื่มไวน์ได้เลยค่ะ สำหรับตัว Serenity ตัวนี้นะคะ แนะนำให้รับประทานนะคะ ก่อนอาหารได้เลยนะคะ ก็ใน1วันนะคะ ก็รับประทานก่อนอาหารเช้า แล้วก็ก่อนอาหารเย็นได้เลยนะคะ อาการจุกแน่นเหมือนมีลมอยู่ใน กระเพาะในท้องของเราเยอะนะคะสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนจะรู้ดีว่าอาการนี้โคตรทรมานเลยค่ะ สำหรับรุ้งนะคะรุ้งลองมาเยอะแล้วก็เจ็บมาเยอะนะคะสำหรับ อาการกรดไหลย้อนนี้นะคะ บอกเลยว่ารักษามาเยอะมาก เสียตังค์ไปก็หลายบาทแล้วนะคะ แต่ว่ามาเจอตัวนี้บอกเลยว่าก็คือเป็นปลื้มเลย สำหรับรุ้งนะคะ ก็ได้ดื่ม Serenity ตัวนี้มาเป็นขวดที่ 3 แล้ว อยากจะแนะนำนะคะสำหรับคนที่มีอาการคล้ายๆรุ้งนะคะเป็นกรดไหลย้อนเนาะ สำหรับกรดไหลย้อนนี่มันก็จะมีระยะของมันเนาะบางคนเป็นระยะเริ่มแรกก็จะอาการก็จะแบบน้อยหน่อย แต่ของรุ้งรุ้งคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนระยะที่ 3 แล้วแบบว่า นอนราบไม่ได้เลยตอนกลางคืนก็คือแบบต้องนั่งนอนเลยนะคะ ทานอาหารไม่ได้ ก็สำหรับคนที่เคยเห็นนะคะรุ้งเมื่อก่อนรุ้งเป็นคนที่แบบอวบกว่านี้นิดนึง แต่ว่าภายในประมาณสัก 2 เดือนคือน้ำหนักลดเร็วมากเพราะเรากินอะไรไม่ได้เลยนะคะ ก็อยากจะแนะนำนะคะสำหรับคนที่มีอาการกรดไหลย้อนนะลอง Serenity ขวดนี้นะคะ แล้วก็ ตัวดอกเห็ดหลินจือดูนะ รุ้งลองแล้วดีจริงค่ะ